สวัสดีครับ วิธีการผูกบัญชีแบงก์ธนาคารกรุงไทย Next นะครับผมแอปกรุงไทย Next นะครับ ก็คือตัวนี้เราจะผูกผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับผม ก็คือ เอ่อเปิดแอปพลิเคชันเป๋าตังขึ้นมานะครับผมแล้วก็ไปที่โปรไฟล์นะครับโปรไฟล์ตัวนี้ครับ แล้วก็จะเจอจะอยู่ด้านล่างนี่นะครับ ด้านล่างนี้ก็จะเป็นเขียนว่าผูกบัญชีกรุงไทยกับ Wallet นะครับผมเราสามารถคลิกตัวนี้ได้เลยครับ คลิกเข้าไปครับ ก็จะเจอนะครับเป็นไอคอนขึ้นมานะครับ บัญชีกรุงไทย Next นะครับผมผูกบัญชีกรุงไทยเอ่อ Next นะครับ กดเข้าไปเลยครับ ตรงส่วนนี้ก็จะดีดมาที่แอปพลิเคชันกรุงไทย Next นะครับสำหรับพี่ๆที่ยังไม่มีก็มันจะดีดไปให้ไปที่ดาวน์โหลดนะครับผม ถ้าโหลดมาเรียบร้อยก็จะเข้าหน้านี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับ เสร็จแล้วเราก็กดเริ่มใช้งานได้เลยครับผม ถัดมานะครับก็คือการเริ่มใช้งานนะครับกรุณาทำตามขั้นแนะนำด้านล่างนี้นะครับผมก็จะมีปิดสัญญาณ Wi-Fi นะครับสแกนบัตรประชาชนนะครับใส่เลขบัตร อันนี้ก็เตรียมบัตรไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ใส่เลขที่หนังสือเดินทางสำหรับชาวต่างชาตินั่นเองนะครับผมแล้วก็ยืนยันใบหน้านะครับเราเดี๋ยวเรากดถัดไปครับผม แล้วก็ตรงนี้จะเป็นข้อกำหนดเงื่อนไขนะครับ ตรงนี้ก็ สามารถอ่านได้ครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมขอข้ามไปเลยนะครับ แล้วก็กดหยุดยอมรับข้อตกลงและเงื่อนไขกดถัดไปครับผม เสร็จแล้วตรงนี้ก็จะมีความยินยอมต่างๆนะครับ ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถกดได้นะครับ กดยินยอมทั้งหมดเลยครับ นะครับ ทั้งสามข้อนะครับ แล้วกดรูดมาข้างล่างครับ จะเป็นข้อมูลถัดไปนะครับ กดที่ถัดไปครับ เสร็จแล้วเราก็ยินยอมเอ่อทางด้าน E K Y C ตัวนี้นะครับ ก็กดติ๊กข้าพเจ้ายินยอมข้าพเจ้าข้างล่างครับ กดติ๊กให้หมดครับ แล้วก็กดถัดไปนะครับ มาถึง หน้าต่อมานะครับ เมนูถัดมานะครับ ตัวนี้จะเป็นการยืนยันข้อมูลบัตรประชาชนนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถ ตรงกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ เราถ่ายรูปบัตรประชาชนเราเข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นตามกรอบที่เขาแจ้งไว้นะครับ แล้วก็ใส่ข้อมูลนะครับ ลำดับ ลำดับถัดมานะครับ ก็คือการยืนยันข้อมูลบัตรประชาชนด้านหลังนะครับ เลขบัตรประชาชนนะครับ เราก็ใส่ไปครับ ทั้งหมดก็จะเป็น สิบสอง หลักนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อครับ ชื่อภาษาไทยนะครับ นามสกุลภาษาไทยครับ แล้วก็วันเกิดนะครับ แล้วก็เดือนเดือนเกิดนะครับ แล้วก็พศเกิดนะครับ ก็จะมี แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็น เบอร์มือถือเรานะครับ ตรงนี้ส่วนนี้ก็จะโชว์ขึ้นมานะครับผม เมื่อใส่เลขบัตรประชาชนด้านหลังเสร็จนะครับ ขั้นตอนต่อมาครับก็คือเตรียมตัวสแกนใบหน้านะครับ ตรงนี้ก็วางหน้าในกรอบนะครับ มองตรงนะครับทำตามคำแนะนำนะครับ แล้วคือ ตรงนี้คำแนะนำก็คือพยายามลืมตาให้กว้างนะครับ ไม่สวมหมวกนะครับ ไม่สวมแว่นตาครับ แล้วหรือใส่แว่นกันแดดนะครับ แล้วก็ไม่สวมหน้ากากอนามัยนะครับผม เสร็จแล้วเราก็เริ่มสแกนใบหน้าได้เลยครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เมื่อสแกนใบหน้าเสร็จนะครับ ก็คือให้ ตั้งรหัสผ่านพินทั้งหมดหกหลักนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลำดับต่อมานะครับ หลังจากสแกนใบหน้าแล้วนะครับผม เมื่อยืนยันรหัสเรียบร้อยนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการยืนยันข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ก็จะเราทำการตรวจ ข้อมูลให้ถูกต้องนะครับ ชื่อภาษาไทยนะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็วันเดือนปีเกิดนะครับเลขบัตรประชาชนให้ถูกต้องครับ แล้วก็วันออกบัตรวันหมดอายุพวกนี้ครับคือตรวจตามบัตรเลขบัตรประชาชนได้เลยครับ แล้วก็ข้อมูลที่อยู่นะครับ ก็จะขึ้นโชว์มานะครับ ตรงนี้ก็ตรวจให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็เขียนว่ากรุณาตรวจสอบข้อมูลที่ถูกต้องก่อนกดยืนยันนะครับ ระบบก็จะอัปเดตข้อมูลของคุณตามข้อมูลข้างต้นนั่นเองครับผม ตรงนี้ก็กดยืนยันได้เลยนะครับผม ตรวจเรียบร้อยแล้วกดยืนยันครับผม เมื่อตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยนะครับผมก็มาถึงเมนูถัดมาหน้าถัดมานะครับ ก็จะเป็นการยืนยันบัญชีนะครับ ตรงส่วนนี้จะขึ้น ยืนยันบัญชีก็ต่อเมื่อทางเรานะครับได้มีการเปิดบัญชีไว้กับธนาคารกรุงไทยแล้วนะครับผมตรงนี้ก็สามารถเอาเลขบัญชีตรงนี้มา หน้า Book Bank นะครับมาใส่ตรงนี้ได้เลยครับ แต่ถ้ากรณีถ้าเปิด ออนไลน์ครั้งแรกนะครับ ตรงนี้ก็จะไม่มีนะครับ ก็คือทางออนไลน์ก็จะออกเลขบัญชีมานะครับผม เมื่อใส่เลขบัญชีนะครับเรียบร้อยนะครับ ก็ลำดับถัดมาครับผมก็คือจะตรวจเบอร์มือถือนะครับที่เราให้ไว้นะครับ ตรงนี้ก็จะใส่ โอ ที พี นะครับ เรากดยืนยันได้เลยนะครับ กดยืนยันครับผมลำดับถัดมานะครับผมเมื่อทำการยืนยัน โอ ที พี เรียบร้อยนะครับลำดับถัดมาก็จะเป็นการเปิดใช้งาน Touch ไอ ดี นะครับ ตรงนี้ก็เป็นมือถือ ถ้ามีการใช้รหัส Touch ไอ ดี เราก็สามารถเปิดใช้งานได้ครับ หรือจะเปิดภายหลังก็ได้เช่นกันครับผม ถัดมานะครับเมื่อทำการเปิด Touch ไอ ดี นะครับเรียบร้อยนะครับ หรือจะไม่เปิดก็ได้ครับ ตรงนี้เราก็เปิดเข้ามานะครับ เมนูถัดมาก็จะเข้าสู่เมนูเมนูกรุงไทย Next นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น รูปโปรไฟล์นะครับ โปรไฟล์ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีข้อความ message แจ้งมาด้วยนะครับ กรุงไทยว่าเราสามารถ ทำกระบวนการสำเร็จเรียบร้อยนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นเมนูแล้วก็กดถัดไปได้เลยครับ ตรงนี้จะมีให้รูปโปรไฟล์ตั้งค่าโปรไฟล์ต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นยอด เงินคงเหลือนะครับ เอ็กซ์ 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 นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนนั้นนะครับที่โชว์มานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะครับ ตรงนี้เราก็เปิดกรุงไทย Next ออนไลน์เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็พร้อมใช้งานนะครับในการลงทะเบียนสำเร็จนะครับขึ้นมาแล้วครับ เข้าถึงได้นะครับ ตรงนี้ก็เริ่มต้นใช้งานได้เลย ก็เป็นอันเสร็จนะครับ ตรงนี้กรุงไทย Next เมื่อ เปิดบัญชีออนไลน์กรุงไทย Next เรียบร้อยนะครับผมขั้นตอนต่อมาเราก็มาเปิดที่แอปเป๋าตังกันนะครับ แล้วก็ไปที่เมนูโปรไฟล์เหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็จะเจอนะครับด้านล่างนะครับเป็นผูกบัญชีกรุงไทยกับ Wallet นะครับ คลิกตรงนี้ครับ คลิกได้เลยครับ ตรงนี้แล้วก็เปิดบัญชี กรุงไทย Next นะครับผมคลิกมาครับ อันนี้ก็จะเข้าดีดเข้าแอปนะครับผม ตรงนี้ก็ใส่รหัสพินที่เราตั้งไว้นะครับผม เมื่อใส่รหัสพินเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของการยืนยันตัวตนผ่าน กรุงไทย Next สำเร็จนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเครื่องหมายถูกไว้นะครับนะครับ ตามแล้วก็คุณสามารถดำเนินการต่อ บนแอปเป๋าตังได้ในขั้นตอนต่อไปนี้ครับผมก็คือกดดำเนินการต่อบนแอปเป๋าตังเนี่ยครับกดได้เลยครับผม ก็จะเป็นอันเสร็จนะครับ ตรงนี้ก็จะมีบัญชีกรุงไทยแล้วครับ แล้วก็เจ้าของก็จะเป็นชื่อบัญชีเรานะครับ แล้วก็เลขบัญชีนะครับ แล้วก็ยอดคงเหลือนะครับจำนวนเงิน แล้วก็ด้านล่างนี้ครับยืนยันการผูกบัญชีนะครับ ตรงนี้เราสามารถกดได้เลยครับ ยืนยันการผูกบัญชีนะครับ ตรงนี้ก็จะใส่จะมีเบอร์ โอ ที พี มานะครับ ตรงนี้ก็ใส่ให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็กด เป็นอันเสร็จ เมื่อใส่ โอ ที พี เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลำดับขั้นต่อมานะครับ เป็นการผูกบัญชีกรุงไทยสำเร็จแล้วนะครับผมก็คุณสามารถซื้อพันธบัตรด้วย Wallet สบม ตรงนี้ที่เราผูกไว้ก็ได้ก็ด้วยครับ ได้ก็ดีนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือจากยอดบัญชีกรุงไทยได้แล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะมีบัญชีกรุงไทยนะครับ เป็นชื่อเราแล้วก็เลขบัญชี แล้วก็ยอดเงินคงเหลือนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ จะผูกกับแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ แล้วก็สามารถซื้อ สลากดิจิทัลได้นะครับผม ตรงนี้ก็ จะเป็นช่องทางอีกหนึ่งช่องทางที่สะดวกนะครับผม กดเป็นอันเสร็จครับผม ก็ ยังไงก็พี่ๆลองดูครับ วิธีการเปิดบัญชีออนไลน์นะครับ เพื่อจะไปผูกกับ สลากดิจิทัลนะครับ ก็ได้ครับ ก็ดีครับ ก็สามารถทำวิธีนี้ก็ได้ครับ เพราะว่าจะง่ายและสะดวกครับ ไม่ต้องไปธนาคารนะครับผม ก็คลิปนี้ว่าหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับพี่ๆ แล้วก็ เอ่อยังขอบคุณครับที่ติดตามกันจนจบนะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยครับพี่ๆเพื่อเป็นกำลังใจกันครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้ผมจะนำเสนอคลิปใหม่ๆที่มีประโยชน์มากันต่อไปครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ